ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าศรัทธา ความเชื่อสองอย่าง ศรัทธาความเชื่ออย่างแรกก็คือ โลกิยศรัทธา ศรัทธาของ คนที่ยัง เป็นโลกิยะ ความเชื่อ ของคนที่ ยังเป็น มนุษย์ปุถุชน ความเชื่อของคนที่ ยังมี กิเลสอยู่ เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อที่ยังไม่มั่นคง เราก็จะเห็นว่า บางที ศรัทธาที่จะ ถือศีลฟังธรรมเจริญภาวนา แต่บางทีก็ ศรัทธาไปเชื่อ สิ่งที่งมงาย สิ่งที่ ไม่ได้ใช้ปัญญา เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อเรื่อง สิ่งที่จะดลบันดาลให้กับตัวเองได้ ศรัทธาของโลกิยศรัทธาเนี่ยเป็นศรัทธาที่ไม่มั่นคง พร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนไปตาม คำชักชวนหรือว่าเปลี่ยนไปตาม อำนาจใจของตนเอง เมื่อ ศรัทธาไม่มั่นคงแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ ใครว่าอะไรดีฉันก็ ดีไปหมด บอกจอมปลวกให้หวยก็เชื่อ ต้นกล้วยให้หวยก็เชื่อ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลที่ไหน ทำให้รวย ฉันก็เชื่อ แต่ว่าทำไปแล้วจะได้ตามความเป็นจริงหรือไม่ ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณา ประกอบกับ ศรัทธาที่ไม่มั่นคงศรัทธาของ คนที่เป็น โลกิยะหรือว่าศรัทธาของปุถุชน ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เชื่อถืออะไรไม่ได้เปลี่ยนได้ กลิ้งกรอกกับกลิ้งได้ ตามเหตุตามปัจจัยที่จะ โน้มน้าวหรือว่าชักชวนไป ศรัทธาประเภทนี้เป็น ศรัทธาของมนุษย์ปุถุชน ที่ ยังมีกิเลสยังมีตัณหา มีความอยากได้ ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ ก็เลยไม่มั่นคงในเรื่องของ ศรัทธา ศรัทธาอีกประเภทหนึ่งก็คือโลกิยศรัทธา เป็นความเชื่อของระดับโลกิยะ ก็คือ ตั้งแต่พระอริยบุคคล ชั้นโสดาบันขึ้นไป เป็นความเชื่อที่มั่นคง จะให้เปลี่ยน การนับถือศาสนานี่ก็ไม่เปลี่ยน แม้กระทั่งตัวเองจะตาย คือรักษานับถือรัตนตรัยอย่างมั่นคง ผู้ที่ เป็นศรัทธาระดับของ โลกุตระศรัทธา จึงเป็นศรัทธาที่มั่นคงเพราะว่าเป็นศรัทธาของ ระดับพระโสดาบันขึ้นไป จะไม่เปลี่ยนแปลง มีความมั่นคง ไม่เหมือนโลกียศรัทธาที่สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ ตามอำนาจ กิเลสตัณหาที่ตนเองต้องการ อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง ถึง ศรัทธาทั้งสองประเภท เจริญพร